รีวิวสีผมทั้งหมดในปี 2021 ค่ะ เอาสองสีมาผสมกัน ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าผสมออกมาแล้วจะเป็นสีอะไร การทดลองครั้งแรกแล้วก็จะไม่ทำอีก คือผมจะขาดเหมือนปีที่แล้วไหมวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำยากมากๆเลย <laughs> ชอบมากจนรู้สึกว่าแบบมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมดิฉันเพิ่งลองใช้ เป็นคลิปที่ทำสีผมแล้วเหนื่อยที่สุดตั้งแต่ทำสีผมมาเลยอะ
It's been so long since I had time.
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แก้มจะมาทำรีวิวสีผมทั้งหมดในปี 2021 ค่ะ บอกก่อนนิดนึงว่าถักเปียมาก็คือไม่ได้สระผม <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาถ่ายคลิปก่อน ก็เลยแบบทำยังไงดี เอ๊ะ ผมเหนียวจัง <laughs> อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย วันนี้แก้มจะมารีวิวสีผมทั้งหมดในปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ว่าปีนี้แก้มทำสีผมอะไรไปบ้าง แก้มจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แก้มทำสีผมไม่ได้หลากหลายสีมาก แต่รู้สึกว่าแก้มได้มีการทดลองอะไรหลายอย่าง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ความเดิมเมื่อปีที่แล้วได้สอนให้ดิฉันรู้ว่าอย่าใช้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะเกินไปนะคะ แก้มเคยมีประสบการณ์ผมขาดมาแล้วจากการย้อมผม ปีนี้เราก็เลยค่อนข้างที่จะระวังเป็นห่วงในเรื่องของเส้นผมมากขึ้น สีแรกในปี 2021 นะคะ ของแก้มก็คือสี อะไรนะ สีอะไรดิ สีไฮไลท์สีแดง ตัดเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ จริงๆที่ต้องการอะเป็นแบบนี้เลยแหละ แบ่งผมแล้วยากมาก มันก็จะแบบประมาณเนี้ย ก็มีความไฮไลท์ นี่ก็แบบแน่ คลิปนั้นนะคะ ทางแบรนด์ของนิกาโอะก็ได้ส่งของมาให้แก้มรีวิวนะคะ ก็คือส่งของมาให้แก้มย้อมผมนั่นแหละ ก็จะบอกว่าใช้ดีมากยี่ห้อนี้ก็คือแบบว่าเน้นในเรื่องของสุขภาพผมที่ดีอะแล้วคือตอนแก้มทำอะแก้มก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆ โอ้สีนั้นที่แก้มทำนะจะบอกว่าทำยาก สัสๆทำยากมาก คือถามว่าทำไมแก้มถึงทำไฮไลท์สีแดงใช่ปะคือตอนแรกอะแก้มตั้งใจไว้ว่าแก้มจะทำทั้งหัวแหละ แต่ว่าแก้มอะเพิ่งผ่านการย้อมดำมา ผมเพิ่งขาด ถ้าเกิดว่าใครได้ดูทุกคนก็อาจจะได้สังเกตเห็นว่าช่วงเนี้ยเหมือนมันกำลังจะยาวอะแต่มันยังไม่ยาว แล้วคือแก้มก็แบบว่าไม่กล้ากัดทั้งหัว แก้มก็เลยตัดสินใจทำเป็นไฮไลท์ก็คือกัดเป็นช่อๆเอาอะไรแบบนี้ ค่อนข้างที่จะสวย ค่อนข้างที่จะพอใจตอนทำออกมาเสร็จใหม่ๆนะก็โอ้โห สวย แต่พอสระไปปุ๊บก็ไม่โดดเด่นและสีมันหลบในด้วยความที่ว่ามันเป็นผมสีดำด้วย ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ แต่ทำยากมากๆเลย <laughs> ลองนึกภาพนะ จับช่อหนึ่งแล้วก็กัดใช่ปะ
แล้วเราก็ทิ้งไว้อะทิ้งไว้แล้วก็จับจับจับชอบไปเรื่อยๆ มันต้องกัดหลายรอบ เราก็ต้องไปล้างผม รอผมแห้งกัดอีกรอบตรงที่เดิม เราก็ต้องมาแยกผม จับผมแยกผมทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณ3-4 รอบ
โค ตรยากด้วยความที่ว่าผมมันเคยกัดมาแล้วแก้มก็เลยกัดได้ประมาณออกเหลืองๆอะไรแบบนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ไปดูได้นะคะเพราะว่าเหนื่อยมากนะคะไปดูไปปั๊มวิวกันหน่อยค่ะทุกคนเป็นคลิปที่ทำสีผมแล้วเหนื่อยที่สุดตั้งแต่ทำสีผมมาเลยเหนื่อยกว่าย้อมทั้งหัวอีก ก็เลยรู้สึกว่าโอเคทำได้มาออกแบบนั้นก็ค่อนข้างพอใจได้แค่นั้นก็โอเคแล้วหลังจากนั้นนะคะทำสีผมสีนั้นได้ประมาณเดือนหนึ่งมั้งแล้วมันก็สระไปเรื่อยสระไปเรื่อยสีมันก็เฟดแต่จะบอกว่าสีมันไม่ได้หลุดมันไม่ได้หลุดเฟดจนเหลือสีผมกัดอะทุกคนแต่มันเฟดเป็นแดงอ่อนๆไม่เด่นเท่าเดิมแล้วไม่เด่นเท่าตอนแรกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังชอบอยู่นะมันก็ยังสวยอยู่แต่ว่าอีดิฉันก็คือแบบว่าอยากจะย้อมอีกฉันต้องการแบบ สุดปังก็เลยแบบว่าโอเคเปลี่ยนสีผมจ้ะกัดทั้งหัวจ้ะไหนบอกว่าเพิ่งกัดสีผมแล้วก็ย้อมดำมาแต่ทำไมกัดทั้งหัวได้อะไรเงี้ยมันเป็นความ wannabe มันเป็นความที่แบบอยากทำผมฉันจะต้องสวยสีสวยอะไรอย่างงี้ผมสุภาพไม่สวยแต่ว่าสีสวยไปก่อนก็เลยกัดทั้งหัวมีความว่าเสี่ยงลุ้นคือผมจะขาดเหมือนปีที่แล้วไหมวะอะไรเงี้ยก็คือเสียวๆมากอย่างที่แก้มเคยทำ Q&A ไปหลายๆคนน่าจะรู้นะว่าการที่เราเคยกัดสีผมมาแล้วแล้วเราก็ไปย้อมดำทับนั่นแปลว่าเราไม่สามารถกัดสีผมต่อได้แล้วนะยากัดสีผมอ่ะมันจะทำงานทำปฏิกิริยาได้ดีก็ต่อเมื่อเป็นสีผมที่ขึ้นใหม่แต่ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าไม่ได้เป็นไรหรอกมั้งแล้วก็ทิ้งไว้นานอยู่ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจทำสีผมโรเซ่ค่ะทุกคน
คือนี่แค่2รอบเองก็คือได้ขนาดนี้แล้ว รอบเนี้ยที่แก้มทำอ่ะมันไม่ได้เท่ากันทั้งหัวขนาดนั้นเพราะว่าย้อมผมยาวครั้งแรกอะทุกคน
ขั้นตอนการผสมสีทุกคนแก้มผสมไป3สี
มาแล้วทำไมเป็นสีนี้ล่ะ อันนี้คือลงสีเสร็จแล้วนะ
ได้เป็นสีนี้ก็คือแบบ happy โอเคมากคือเป็นสีผมแบบโรเซ่ไหมอะแกมันประมาณเนี้ยคิดเองว่ามันเหมือนสีผมโรเซ่คือแบบว่าอยากทำสีผมโรเซ่มาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีตอนนั้นก็คือแบบว่าสวยสวยมากชอบสีนั้นมากถ่ายรูปขึ้นอะไรขึ้นสวยมากชอบมากอยากได้สีนั้นอีกแต่ว่า ไม่ได้ละฉันใช้ชีวิตด้วยสีแบบนั้นจนแบบประมาณ2เดือนเอาว่าเป็นสีที่ชอบที่สุดเลยแล้วกันตั้งแต่ทำมาในปีนี้เพิ่งทำมา2สีชอบแล้วแล้วทีนี้พอทำไปเสร็จปุ๊บสีผมมันเริ่มเหลืองแล้วว่ะมันเหลืองเร็วมากแล้วมันเป็นสีเหลืองที่แบบสีเหลืองอะทุกคนแก้มก็เลยใช้แชมพูม่วงใช้แชมพูลดสีเหลือง แก้มสระผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วสีหม่นลงเยอะมากๆคือแบบชอบมากสีตรงนี้สวยมากอะคลิปนั้นเป็นคลิปแรกที่แก้มทดลองใช้แชมพูม่วงทุกคนจะบอกว่าประทับใจ มากมากสีสวยมากสีออกมาแบบตุ่นตุ่นเทาเทาม่วงม่วงสีแบบมันไม่สะเดิดอะมันไม่แบบอยู่ดีก็ม่วง ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าสระแชมพูม่วงแล้วมันจะเป็นอะไรวะคือไม่เคยใช้ไม่รู้ว่าการทำงานของแชมพูม่วงมันคืออะไรอะไรก็เลยแบบลองใช้ดูเพราะตอนนี้ผมดิฉันเหลืองมากแล้วก็อยากสีสวยกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากย้อมมันเป็นอะไรที่ดีมากในการใช้แชมพูม่วง 1 ปรับสีผมให้เรา 2 มันไม่ทำให้ผมเราเสียแน่นอนเพราะมันเป็นแชมพูเป็นยาสระผมอะทุกคนมันช่วยเอาสีเหลืองที่เป็นสีกัดสีเหลืองอะไรก็ตามออกไปแล้วมันก็เอาสีม่วงที่อยู่ในแชมพูม่วงแทนที่สีเหลืองแล้วมันก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เห็นในรูปเลยค่ะทุกคนมันสวยมากชอบมากชอบมากจนรู้สึกว่าแบบมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ทำไมดิฉันเพิ่งลองใช้อันนั้นก็เป็นการทดลองครั้งแรกในปีนี้ซึ่งจะทดลองทำไมหรอก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแชมพูม่วงมันใช้ยังไงเพราะว่าเขาก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่นี่ไม่รู้ไงใช้ครั้งแรกตื่นเต้นชอบในสีผมนั้นมากแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับสีผมนั้นมาแบบประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยแล้วแก้มก็เกิดอยากจะเล่นพิเรนขึ้นทุกคนอยากเปลี่ยนสีผมอยากเปลี่ยนให้คนดูดูด้วยอะไรแบบนี้ด้วยเราก็คิดถึงคนดูเนาะก็เลยเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีวะดิฉันก็เหลือบตาไปเห็นบนโต๊ะก็มีกล่องยาย้อมผมตั้งอยู่2กล่องสีแดงกับสีเทาก็เลยมีความคิดว่าเรามาย้อมผมม่วงกันดีกว่า <laughs> จะเอาสีที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะไม่ได้ไปซื้อเพิ่มนะมาผสมกันแล้วก็มาย้อมดูค่ะว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรแม่สีเทานะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งแดงองุ่นทุกคนมันเป็นสีม่วงคือมันสวยไหมอะก็โอเคมั้งก็โอเคไหมพิเรนไม่ไหวก็คือเอา2สีมาผสมกันทั้งที่ไม่รู้ว่าผสมออกมาแล้วจะเป็นสีอะไรแบบนั้นทุกคนถ้าเกิดใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนคือมันไม่ได้เป็นสีที่เราอยากจะได้จริงๆแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีใครมาแบบพิเรนเหมือนเราทีนี้พอย้อมเสร็จตอนแรกก็คิดว่าแบบสีแดงผสมสีเทาก็ต้องแบบเป็นแบบแดงตุ่นๆแดงอ่อนๆสีม่วงแบบเท่ๆแน่เลยอะออกมาก็คือแบบว่าแดงๆม่วงๆอะไรสักอย่างทุกคนลองไปดูนะไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่าลองไปดูแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันสวยไหมในคลิปนั้นเป็นคลิปที่แบบสุ่มย้อมผมมั่วผสมสีผมมั่วอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปทำตามแล้วกันนะคะคือที่ทำอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดทุกคนมันเป็นมันก็ช่วงโควิดมาสักพักแล้วคือมันเป็นช่วงที่ช่วงล็อกดาวน์อะไรเงี้ยแล้วแก้มก็ไม่ได้ออกไปไหนต่อให้แก้มทำสีผมที่แบบไม่สวยอะไรก็ตามแก้มก็ไม่ได้ออกไปเจอใครๆอยู่ดีเพราะว่าแบบเราออกไปไหนไม่ได้อันนั้นก็เป็นสีผมที่3 หรือ4แชมพูม่วงนี่นับไหมผ่านไป4เดือนก็ทำ4สีเลย <laughs> ทีนี้มีการทดลองกันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะไปเจอในเซเว่นทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมชั่วคราวภายใน10นาทีเราก็จะได้สีผมที่เปลี่ยนไป และนี่คือสีผมที่แก้มได้จากสิ่งนี้เพียง 10 นาทีคุณก็สามารถเปลี่ยนสีผมได้แล้วค่ะ โอ้โหทีวีเดเล็กเวอร์คืออันนั้นนะมันเป็นซองในเซเว่นเวอร์ทุกคนแล้วมันก็สามารถเปลี่ยนสีผมได้ภายใน 10 นาที แล้วมันราคาหลักสิบเราจะไม่ลองได้ยังไงหรอ ก็เลยซื้อมาลองถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็ตามราคาหลักสิบมันไม่ได้เปลี่ยนสีผมได้แบบว้าว แต่ตอนนั้นอะแก้มเป็นสีผมที่เป็นสีอ่อน มันก็เลยดูออกนิดนึงมั้งว่ามันเปลี่ยนสีผมไปแล้วอะไรเงี้ยน่าจะแบบนิดเดียวนิดเดียวแทบจะมองไม่รู้เรื่องเพราะว่าสีมันใกล้เคียงกับสีเก่ามาก ทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ไปบอกด้วยว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าตามราคาแล้วอ่ะมันก็สมเหตุสมผล มันเป็นทั้งทรีทเมนต์เป็นทั้งครีมเปลี่ยนสีผมในราคาแบบ 30-40 บาทอะหาซื้อได้ง่ายอะไรเงี้ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเอาอีกแล้ว มีการทดลองเกิดขึ้นอีกแล้ว ไม่ถึงเดือน แก้มก็เห็นว่าสีผมของตัวเองอะติดเหลืองติดส้ม สีผมมัน fade ลง แก้มก็เลยตัดสินใจใช้ทรีทเมนต์ม่วงแบบที่ทำเองค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ work แก้มจะมาทดลองการใช้แชมพูม่วง แต่จะเป็นแชมพูม่วงที่ทำเองค่ะทุกคน แก้มจะเอายาม่วงเนี่ยไปผสมกับทรีทเมนต์ เริ่มเยอะเลย ม่วงมาก นี่ก็คือเป็นสีผมที่แก้มได้จากยาม่วงนะคะ เนี่ยมันก็ได้ประมาณเนี้ย ทุกคนว่าไงอะ <laughs> แต่ว่าสระไปสีม่วงมันก็น่าจะหลุดคิดว่านะ ถ้าไม่หลุดก็ตัวใครตัวมัน <laughs> คลิปนั้นนะคะ เป็นคลิปที่แก้มทำทรีทเมนต์ม่วงทำเองจากยาม่วง ทุกคนรู้จักยาม่วงกันใช่ปะเป็นยาที่ทาปากเด็กอะแล้วเราก็เอามาผสมกับทรีทเมนต์แล้วเราก็มาทำเป็นแชมพูม่วงอะทุกคนเคยเห็นคนทำเยอะมากกับสิ่งนี้แล้วแก้มก็เลยรู้สึกว่ามันได้เหรอวะคือมันได้จริงๆเหรอวะคือไอยาม่วงอะมันไม่ได้ทำมาเพื่อผมเอ๊ะหรือมันทำมาเพื่อผมหรือมันใช้ได้ด้วยกันได้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่น่าจะเหมาะกันอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเป็นสีม่วงเห็นคนใช้เยอะมากก็เลยแบบว่าไม่ลองไม่ได้ปะ <laughs> ปรากฏว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในความรู้สึกแก้มนะแก้มรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้ผมเราม่วงนิดนึงมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเปลี่ยนสีผมเรามันเกิดมาเพื่อทายาปากเด็ก แล้วสีผมนั้นก็อยู่กับแก้มไปสักพักหนึ่งไม่ค่อยสวยด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้ทรีทเมนต์ม่วงทำเองจากยาม่วงนะก็ลองดูก็ได้ค่ะแต่แนะนำให้ใช้ปริมาณที่น้อยมากๆใช้แบบน้อยมากๆให้มันผมมันไม่เหลืองมันน่าจะช่วยได้แหละมั้งแก้มน่าจะใช้ไม่เป็นแหละมันก็เลยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนั้นก็เป็นการทดลองครั้งแรกแล้วก็จะไม่ทำอีกกับยาม่วงนะคะแล้วแก้มก็ไม่ได้ทำสีผมอีกเลยทุกคนแบบว่าเว้นไว้นานมาก2 เดือนจนแก้มได้ไป collab กับช่องเทนกูเคมิงเกียนะคะวันนี้แก้มจะต้องมาทำสีผมให้กับพี่ที่ช่องเทนกูเกมมิ่งเกียนะคะไม่น่าลูกตื่นเต้นอ่ะอุ้ยสวยว่ะน่ารักอ่ะพี่รู้ไหมว่าแก้มกำลังทำสีผมพี่คนเดียวอยู่
อ๋อไม่เป็นไรก็
นิ่งไปเลย ได้มีการทำ challenge กับเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไปทำสีผมให้เขาเป็นสีชมพู ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะคะ ก็เป็นการที่แก้มไปทำสีผมให้คนอื่นในช่องครั้งแรกแนะนำให้ไปดูนะคะ มีความว่าแบบปั่นๆตลกตลกแกล้งๆกันด้วยอะไรอย่างนี้ในคลิปนั้นอะไรอย่างนี้ สีสุดท้ายในปี 2021 นะคะทุกคนก็คือสีนี้เลย คือตอนนี้มัน fade แหละก็คือสีส้มนั่นเองนะคะคืนนี้แก้มจะมากัดสีผมค่ะทุกคนก็คือกัดโคน และนี่ก็เป็นที่แก้มไปกัดผมมา 3 รอบ แก้มจะมาทำสีส้ม Finish look นะคะ กับผมสีส้ม ทุกคนมันสวยอะแก้มก็ชอบมากเลยแก้มทำสีส้มไปเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วได้มั้ง ก็เป็นสีผมล่าสุดตอนนี้เลยนะคะ จะบอกว่าชอบมาก ชอบเลย เป็นการแบบกัดโคนแต่ว่ามันมีความว่าไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าเคยกัดตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็มากัดตรงนี้เพิ่ม มันกลายเป็นว่าตรงนี้กับตรงนี้มันไม่เท่ากัน เพราะตรงนี้แก้มกัดไปเยอะมาก แล้วตรงโคนอะแก้มไม่กล้ากัดแรง ไม่กล้าใช้เปอร์เซ็นต์แรงๆ อย่างที่เคยบอกไปว่าปีที่แล้วมันเคยผมขาดทุกคนเข้าใจไหมแก้มก็เลยแบบว่าอ่ะโอเค ไม่เท่ากันไม่เป็นไรได้แค่นี้เอาแค่นี้มันสวยนะ คือสีมันสวยแต่แค่มันไม่เท่ากัน แค่นั้นเอง เพราะว่าทำเองกัดโคนเอง เห็นป่ะมันก็ยังมีความว่าไม่เท่ากันอีกนิดนึง ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วรู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้อะมันไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือด่าได้นะคะ แต่อย่าแรงมากแล้วก็ <laughs> แก้มไม่อยากกัดเยอะไปมากกว่านี้แล้ว พยายามที่จะแบบว่า save เส้นผมให้มากที่สุด อยากจะเปลี่ยนสีผม แต่ก็อยากจะ save เส้นผมไปด้วย ได้เท่านี้มันก็แบบ It's okay แล้วทุกคน โอเค มาโหวตแก้มก็จะมาบอกว่าแก้มชอบสีผมสีไหนมากที่สุดในปีนี้ให้ทาย สีผมที่แก้มชอบที่สุดในปี 2021 ที่ทำมาตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ย ก็คือสีผมโรเซ่ แก้มค้นพบแล้วว่าตัวแก้มชอบสีผมอ่อนๆอะปี 2020อะแก้มก็ทำสีผมที่เป็นบลอนด์สว่างอะอันนั้นชอบที่สุดเป็น number one ยังไม่ลงบัลลังก์แต่ในปีนี้ก็คือชอบสีผมโรเซ่มากที่สุด มันถ่ายรูปมันสวยมาก คือมันขึ้นมาก คือแบบเฮ้ยคือเราเป็นผู้หญิงสวยๆอะดีมาก happy มากกับสีผมสีนั้นนะคะ แต่จะบอกว่าทุกสีที่แก้มทำแก้มก็พอใจในทุกสีที่แก้มทำทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าทำเองแก้มกลับมาดูคลิปตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ไงอะ <laughs> ขยันเปลี่ยนสีผมเก่งแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบมีคนชอบ นี่ก็เป็นทั้งหมดในปี 2021 ที่แก้มทำสีผมเปลี่ยนสีผมและทดลองอะไรต่างๆ มีครั้งแรกเยอะมาก ในปีหน้าแก้มก็จะทำสีผมให้ตราชกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ก็รอดูนะคะแก้มจะทำสีผมสีอะไร ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปไหนของแก้มในการทำสีผมหรือคลิปไหนต่างๆที่แก้มเคยทำที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องแก้ม kamkanwaa เลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้ตลอดเลยนะ โอเคไหมอยากให้แก้มทำสีผมอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปหน้าแก้มจะมาทำอะไรก็คอยติดตามนะคะ หรือว่าปีหน้าแก้มจะมาทำสีผมสีที่มันแบบตราชได้อีกก็รอติดตามกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้แก้มไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ